อ่าครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาเล่นแมป อะไรไม่รู้ เหมือนเดิม เออ อืม น่าสนใจ เอาลองไปเล่นกันเลยเย้อ่ะ ไป ว้าว บึ้นบึ้นบึ้น คลิกคลิกคลิก คลิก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  โอ้ไม่นะ ผมแพ้ ไม่นะ ไม่นะ ตัวสุแรงตัวสุแรง มานะผมแพ้บอท แพ้บอท อ่า อ่า อืม ไม่นะผมแพ้บอท ไม่เล่น ปิด อ่า แมปต่อไป แบบไหน นี่ แบบนี้เลย แมปของฟรี ไอ้เหี้ย ตึ๊ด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  ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ว้าว โหลดนานมาก แป๊บ โอเค เสร็จแล้วโหลดเสร็จแล้วอ้าว อันนี้ของฟรีหมด ฟรีหมดเพราะว่าเป็นเกมปลอมไงล่ะ อ่าฟรีฟรี ฟรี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 โอ้ฟรีฟรีฟรีเชี่ยไม่เอาตังค์ อ่า เราก็จะไปเล่นกันเลย โมอ่า อืมอืมอืม อืมอืมอืม อืมอืม อืมอืม อืมอืมอืมอุ้ย อืมบะมีอย่างเกิดขึ้น เอ๊ะอีโคเซน อีโคเซนรอบเดียวไอจะ เออ ออกมายังไงล่ะ ไม่รู้จะเล่นอะไรวะ เอ่อ เออไม่รู้จะเล่นอะไรอ่ะ ไม่รู้จริงๆอ่ะ เอาอันนี้แล้วกัน ทำเป็นแนวตั้งยังไงอ่ะ เอ้ย ทำเป็นแนวนอนยังไงก็ไม่รู้นะ อืมอืม อืมอืม อืมอืมอืม โอ้ ง่ายมากเลย ผมน่ะ เชี่ยวชาญเรื่องออบบี้ นี่เชี่ยวชาญเรื่องออบบี้แวะ เชี่ยวชาญมาก โอ้ โห เชี่ยวชาญ เว้ยเกือบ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  ง่ายมาก โอ้ รู้สึกว่า มันง่ายกว่าที่ผมคิดแล้วนะ โดนจะเป็นไร รู้ละ โอ้ว้าว โอ้ง่ายมากโอ้โห โคตรง่ายเลย โคตรง่าย วิว วิววิว โอ้ว้าว ว้าวผมตาย เออ ผมตายใครโทรมานี่ อ๋อเมื่อกี้มีคนโทรมาละเอ๊ะ เมื่อกี้เดี๋ยวตัด ตัดออก ตัดออกแล้วกัน ตัดออก โอเค ทุกคนจะได้ไม่รู้ว่าเป็นใครโทรมา ทุกคนก็ไม่รู้หรอก ยังไงทุกคนก็ไม่รู้หรอกว่าผมจะตัดออก ว้า ไม่ได้จะซื้อเด้ตัดออก อ่ะ อืม ผมเชี่ยวชาญเรื่องออบบี้ โอ้โหยมันเริ่มแหลกเด้อนี่ ว้า เอ๊ะเมื่อเมื่อกี้ไม่มีเสียงอะไรทั้งนั้นตัดออกตัดออก มันยังระดับง่ายเกินไปอ่ะ มันแบบง่ายเกินไป บางทีมันก็ง่ายเกินไป ง่ายเกิน ว้า เมื่อกี้ไม่ไม่ได้ตายสักครั้งเลยตัดออกตัดออก อุ้ย ทำห้องหาตังค์อ่ะ ไอ้ตังค์อ่ะ โอ้โหโอ้ วู้ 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 อืม วิววิววิว วิววิว ว้าว ไม่ได้ตายสักครั้ง โอเค โอเคเลิกเล่น โอเค ก็จะไปเล่นแบบนี้แล้วกันนะ แบบนี้เหรอของว่าไม่ง่ายอ่ะ คนง่ายอ่ะ อืมง่าย เฮ้ยตัวหายไปไหนวะ โอ้ ว้ายว้าย ตรงนั้น ว้า เอ็ม ไม่มีอะไรเลย ไม่เคยตายนะ แบบนี้มันง่ายเกินอ่ะ ไม่เคยจะตายสักครั้งอ่ะ ไม่เคยจะตายเลยอ่ะ ไม่เคยตาย เออเข้าใจเปล่าไม่เคยตายเฮ้ย เอ้ย อู้หูย อันนี้อยากได้เรียง เอ้ยอ้าว หายไปไหนวะ นี่ไป ว้าย จะไปสิงสถิตจะไปสิงสถิต สิงสถิตสิงสถิตเร็ว จิ้ว ไป คุณไปทางไหน เย้ จึ๊บ อืมอืม เราอะไม่ค่อยเสียงดัง ไม่เป็นไร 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 เมื่อกี้ผิดพลาดกันนิดหน่อย ผิดพลาดกันนิดหน่อย ผิดพลาด ผิดพลาดนิดหน่อย ผิดพลาดนิดหน่อยพอเต้นอันนี้ อ้าว อ้าว นี่พอเต้นอันนี้แล้ว ผ่านเลย เชื่อได้ นี่ ผ่านเลย อืออืออืออุ้ย ตัวใหญ่เลย เห็นโชคชะตา ไม่ กูต้องเริ่มใหม่ เออ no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  ชิดขอบเอาไว้ ส่วนมันก็จะเฝ้ารออยู่ตรงท่าเรือ อืม ว้า กับดัก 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 นี่มันกับดักฉันแบบกากมาก กับดักที่กากมาก กับดักที่โง่มาก เออ เป็นกับโง่มาก แต่ว่าคลิปแม่งจะยาวเกินไปแล้ว จบเถอะ